ครับผมเอกครับวันนี้นะครับผมพามาที่โครงการกรรณสูตรริเวอร์วิวนะครับติดกับแม่น้ำท่าจีนนะครับก็เป็นที่ดินอยู่ที่ด้านหน้าโครงการนะครับเป็นพื้นที่ขนาด2ไร่1งาน46ตารางวานะครับที่ดินแปลงนี้ครับอยู่ที่ถนนโยธาธิการนะครับก็เป็นถนนเส้นนี้ที่ยาวเข้าไปนะครับจากที่ดินตรงนี้นะครับก็ไม่ไกลจากนครชัยศรีนะครับใช้เวลาประมาณแค่8นาทีก็ถึงแล้วนะครับที่ตัวเมืองนครชัยศรีนะครับหรือจะไปทางด้านนี้ก็ได้ขึ้นมอเตอร์เวย์ก็ต้องบอกได้เลยว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยขึ้นเร็วแล้วก็ลงเร็วมากเลยครับเพราะว่า ขับรถไปอีก3กิโลก็จะเป็นทางขึ้นลงของมอเตอร์เวย์ที่เชื่อมระหว่างกาญจนบุรีไปถึงกรุงเทพนะครับก็บอกได้เลยว่าที่ดินแบบนี้เนี่ย เดินทางเข้าออกสะดวกแบบนี้มีที่แปลงนี้แปลงเดียวเลยครับแถวๆนี้นะครับแล้วก็พอผมเข้ามาที่นี่แล้วก็มีความรู้สึกว่าสวยงามครับผมพามาดูที่ดินนะครับ ก็เราดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับนี่เลยครับบรรยากาศรอบๆก็จะมีต้นไม้ใหญ่ ด้านหลังของลูกค้าฝั่งด้านนู้นนะครับก็จะเป็นโครงการของกรรณสูตรริเวอร์วิวนะครับนี่ครับ คูระบายน้ำก็มีนะครับนี่เพิ่งทำเสร็จเลยนะครับประปาไฟฟ้าตอนนี้มีครบหมดแล้วนะครับที่นี่ครับก็นี่ก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งเป็นถนนคอนกรีตนะครับโยธาธิการ ก็ อะไรนะ